องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูปล่อยคาราวานอสม.ลงพื้นที่กำจัดลูกน้ำยุงลายและฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายหลังพบผู้ป่วยไข้เลือดออก ยี่สิบเจ็ด รายในพื้นที่ตำบลกุดดู่ ดร.วุฒิพงษ์ ศิริสถิตย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู นายชยานันท์เกตเมฆ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู สาธารณสุขอำเภอโนนสัง รองนายกเทศมนตรีตำบลกุดดู่ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านก้าวหน้า สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ แปด จังหวัดอุดรธานี ร่วมอบรมให้ความรู้และปล่อยคาราวานอสม.ลงพื้นที่กำจัดลูกน้ำยุงลายและฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายให้ครอบคลุมเต็มพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคไข้เลือดออกในเขตตำบลกุดดู่ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู
ขณะนี้ได้เกิดโรคระบาดนะครับก็คือไข้เลือดออกตอนนี้ถือว่า ยี่สิบเจ็ด ราย ในตำบลกุดดู่และก็เป็นอันดับหนึ่งไม่ใช่ของจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับแต่เป็นอันดับหนึ่งในเขตสุขภาพที่แปด เจ็ดจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูเราไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วมอบทรายเบสแล้วถึงสองครั้งแต่ยังไม่เพียงพอคราวนี้เราจะมอบเม็ดกำจัดยุงลายนะครับซึ่งมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นถึงสิบเท่ากำลังดำเนินการสั่งซื้อนะครับเพื่อให้เพียงพอ กับการกำจัดยุงลายซึ่งตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูก็กำลังดำเนินการสั่งเครื่องพ่นหมอกควันและเครื่อง ยู อาร์ วี เพิ่มเติมนะเพื่อมารองรับนะครับในการดูแลเรื่อง ไข้เลือดออกให้กับพี่น้องชาวหนองบัวลำภูอย่างเต็มที่ครับ